強いやついじめるバカがどこにいんだよ。
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผม Necross คลิปนี้ก็ถึงคิวรีวิวอาจารย์โกโจแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ เป็น student โกโจนะครับผมสำหรับร่างนี้ผมบอกได้เลยว่าลองเล่นแล้ว และมันน่าสนใจมากๆ แถมเก่งแบบสุดๆอีกต่างหากนะ เรามาดูในส่วนของการรีวิวสกิลกันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะให้ดูสเกลสกิลที่อัพเลเวลตันแล้วละกันเนาะผมทำความเข้าใจสกิลอยู่สักพักใหญ่ๆเลยแหละคุณผู้ชมเพราะว่ามันทำความเข้าใจค่อนข้างยาก แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจถ่องแท้ถึงสกิลของโกโจประมาณ 90% แล้วนะครับ และผมก็จะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับผม เรามาดูในส่วนของสกิลที่ 1 ครับ โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะมี 208.2% นะครับมันจะเป็นการโจมตีกายภาพนะ แล้วก็ 158.2% อันนี้มันคือพลังเวท ซึ่งสเกล 2 อันเนี้ยมันจะเอามารวมกัน แล้วก็คิดเป็นค่า damage เนาะ แล้วก็จะมีโอกาส 35% นะครับ ยั่วยุศัตรูให้มาโจมตีตัวโกโจนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้อะเนาะสำหรับในส่วนของสกิลที่ 1 นะครับ แล้วก็สกิลที่ 2 ครับ อันนี้ยาวเหยียดเลย เอาอธิบายแบบง่ายๆก็คือมันจะมีการ buff ครับ buff เป็นอมตะนะครับผม อมตะทั้งหมด 3 รอบครับ แล้วก็ในระหว่างอมตะจะโดนความเสียหายแรงขึ้น 30% อันนี้งงใช่ไหม ในส่วนของการเป็นอมตะตรงนี้มันยังถูก damage ได้อยู่ในกรณีที่ศัตรูกางอาณาเขตนั่นเองนะครับ ศัตรูกางอาณาเขตเราจะโดน damage แรงขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่ามี content น้อยมากๆเลยนะครับที่ศัตรูสามารถกางอาณาเขตได้นั่นเองนะครับ และก็ได้ buff เพิ่มพลังเวท 5% นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 5 turn นะครับ ให้จำตรงนี้ไว้ ไอ้พลังเวท 5% 5 turn อันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับผม ซึ่งมันไม่สามารถซ้อนทับได้เนาะ มาดูหัวข้อหมายเหตุครับ หมายเหตุตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราอยากใช้สกิลนี้ให้เป็นอมตะอีกนะครับ มันจะต้องรอ buff พลังเวทไอ้5รอบตรงนี้หมดก่อนนะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ อันนี้ผมงงตั้งนาน แต่ว่าในกรณีที่เราใช้สกิลนี้ขณะที่เรามี buff เพิ่มพลังเวท 5% อยู่นะครับ buff นั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะไม่ได้ buff อมตะนะ แต่ว่าเราจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 80% 4 รอบนะครับ และก็ได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical 30% 4 รอบนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบ footage ที่ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายกว่านี้ด้วย ต่อมาครับในส่วนของสกิลที่ 3 สกิลที่ 3 ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูตัวเดียวนั่นเองนะครับผม เมื่อกดใช้งานก็จะสร้างความเสียหายเวท 433.1% ต่อศัตรูที่เลือกเป็นเป้าหมายนั่นเองนะครับ แล้วก็สร้าง debuff ด้วย ในส่วนของ debuff ตรงนี้จะลดความเสียหายที่ศัตรูทำได้ 30% เป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของสกิล ultimate ครับ สกิล ultimate จะเป็นการโจมตีหมู่นะ สร้าง damage ทั้งหมด 5 ครั้ง โดยสเกลจะอยู่ที่ 1,503.7% นั่นเองนะครับ และในกรณีที่เราใช้ ultimate ผสานกันนะครับ เราก็จะได้รับ buff เพิ่ม damage critical 30% เป็นเวลา 4 รอบ ซึ่ง buff นี้จะให้ทั้งโกโจ แล้วก็ตัวละครที่เป็นคู่ผสานเรานั่นเองนะครับผม และก็สร้าง damage เพิ่มเติมอีก 128% นะครับในส่วนของสกิลก็จะมีประมาณนี้แต่ว่ามาดูที่สกิลติดตัวครับสกิลติดตัวของโกโจจะคล้ายกับสกิลที่ 2 มากๆเลยนะเมื่อเริ่มเกมมาก็จะได้รับ buff อมตะ 2 รอบนะครับ buff อมตะสามารถโดนโจมตีได้ขณะที่ศัตรูกลางอาณาเขตนั่นเองนะครับและก็ได้รับ debuff โดนความเสียหายแรงขึ้น 30% เป็นเวลา 2 รอบนะครับแต่ว่าโดน 1 ครั้งนะจากนั้นก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังเวท 5% เป็นเวลา 4 รอบนั่นเองซึ่งไอ้ buff เพิ่มพลังเวท 5% 4 รอบตรงนี้นี่แหละหลังจากหมดลงถ้าหากเราใช้สกิลที่ 2 เราก็จะได้รับ buff อมตะอีกนั่นเองนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าหากโกโจโจมตีโดนศัตรูแล้วติด critical โกโจก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก 10% นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู footage กันหน่อยละกันนะครับจะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นเนาะเอาเป็นสู้กับสุคุนะละกันนะครับอันนี้เป็นสุคุนะที่อยู่ในร่างของไอ้เจ้าโดจินะฮะ ยูจิ <laughs> โดจิมาไงวะ <laughs> โอเคเอายูจิกับโทจิมารวมกันนะครับกลายเป็นโดจิซะงั้นอ่ะยูจิอยู่นี่นะครับแต่ว่านี่เลยเราจะใช้เป็นอาจารย์โกโจนั่นเองนะครับผมลุยกันเลยครับคุณผู้ชมแต่ผมจะไม่ใส่ในส่วนของ memory นะครับผมยังไม่มีความรู้ในการแนะนำ memory ให้ยังไงขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวานก่อนนี่เองนะซึ่งในส่วนของความรู้ที่มีก็จะมีแค่นี้แหละครับที่จะพอรีวิวได้นะครับมาดูที่ในส่วนของ buff ที่เราได้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของ buff สกิลติดตัวนะครับเห็นไหมอมตะ2รอบนะครับแล้วก็อันนี้ debuff โดนความเสียหายแรงขึ้นซึ่ง debuff เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะครับส่วน buff มันจะเป็นสีส้มประมาณนี้แล้วก็อันนี้ไฮไลท์นะครับซึ่งเมื่อ buff ตรงนี้หมดลงเราจะใช้สกิล2แล้วก็กลายเป็นอมตะได้นั่นเองนะครับเอาล่ะมาดูที่สกิลที่1ครับโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับผมโจมตีเลยอะชึบ ทดสอบดูดเข้ามาแล้วก็ตบหน้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะสุคุนะติดยั่วยุเห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยคือ debuff ยั่วยุนะครับมันมา1รอบเนาะแล้วก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็คือสกิลที่2ครับถ้าหากผมกดสกิล2ตอนนี้นะครับมันจะเป็นการ buff ความเสียหายที่ทำได้แล้วก็เพิ่ม critical ให้กับตัวผมนั่นเองนะครับผม
これが無限。
ほら頑張れ
ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของสกิลที่3กันบ้างสกิลที่3ตรงนี้ก็จะเป็นการโจมตีโดยใช้พลังเวทนั่นเองนะครับไปโจมตีไป
仕方ねえな。
นี่แน่ผลักไปเลยบึ้มเป็นไงฮะแล้วก็โดน debuff ลดความเสียหายที่ทำได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้โกโจของผมอมตะหมดแล้วนะครับซึ่งผมไม่สามารถใช้สกิล2เพื่อที่จะเพิ่มอมตะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะติด cooldown ในส่วนของ buff อันนี้อยู่1 turn นะครับผมก็จะใช้สกิล1ไปก่อน สกิล1มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะได้แต้มเกรด ultimate เยอะกว่าสกิลอื่นๆเลยนั่นเองนะครับเอาล่ะตอนนี้ผมต้องใช้ในส่วนของสกิล2เพื่อที่จะเพิ่มอมตะให้กับตัวเองแล้วนะครับ buff ตรงนี้มันหมดแล้วนะไอ้ buff ที่ผมบอกอ่ะไอ้เพิ่มในส่วนของพลังเวท 5% อ่ะเพิ่ม buff ไป เรียบร้อยนี่ฮะ buff มาแล้ว
終わりにする。
ultimate มาโอ้โหไม่เป็นไรฮะยืนยิ้มอ่ะยิ้มใส่กันเป็นไงล่ะยิงเขี้ยวใส่กันฮะคุณผู้ดูฮะ <laughs> อ่ะ skill 3ไปแล้วกันฮะ โจมตีไปเลยเปี้ยงฮะ ผลักไปสักไกลโอเคโดนไป 2,000 เองนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดู ultimate นะ นี่ก็คือแอนิเมชัน ultimate ครับ ultimate ของโกโจสวยทุกร่างเลยฮะคุณผู้ดูซึ่งร่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ออก7 turn นะมันดีมากเลยเอามาเล่นแล้วก็ใช้งานได้แบบ perfect มากๆครับดูดิไปยังเข้าไปฮะ damage total 13,000ครับก็ถือว่าแรงนะเดี๋ยวผมเอาไป test damage กับตัวโนบาระให้ดูด้วยนะครับขอกด skill 2 buff ไปก่อนละกัน นี่ฮะ buff เลย อ่ะโดนต่อยตาย <laughs> damage ไม่เพียงพอนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโนบาระกันบ้างนะครับผมจะย้ายด่านหน่อยละกันเพราะว่าด่านนี้นี่ตึงเกินไปนะ กด next episode นะครับแล้วก็ตรงนี้ โอเค อันนี้โกโจนะครับโกโจ status ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ882แล้วก็ 2,706 กับ945 นะครับซึ่งผมยังไม่ได้อัปเกรดเกรดตัวละครเลยนะครับแต่ว่าโนบาระเนี่ยผมอัปเกรดไปในระดับหนึ่งแล้วนะโนบาระของผมอยู่ที่เลเวล 27 นะครับแล้วก็เกรดอยู่ระดับ 2 แต่ว่าในส่วนของ status ตัวละครนะครับน้อยกว่าโกโจโกโจเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะถือว่ามันเป็นตัวละครที่ถูก buff มานั่นแหละนะตัวใหม่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแถมเป็นสีเหลืองแบบเดียวกับโนบาระด้วยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับ
早いとこ終わらせましょう。
เอาเป็น test damage skill ก่อนละกันในส่วนของ ultimate ของโกโจจะเป็นการโจมตีหมู่นะครับแต่ว่าโนบาระจะเป็นการโจมตีเดี่ยวแต่ว่าเป็นการเดี่ยวแบบ stack ตะปูนั่นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้เดี่ยว
めんどくさいわね。相手してやる。
100% ถ้าหากตัวไหนมี stack ตะปูแล้วเราไปเล็ง ultimate ใส่ตัวที่ไม่มี stack ตะปูไอตัวที่มี stack ตะปูมันก็จะโดนด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลย คือผมยังไม่ได้รีวิวอะไรให้เลยนะยังไงขออภัยด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมจะเริ่มกลับมารีวิวให้แล้วนะครับเห็นไหมใช้
行くわよ。
skill 1ใส่ศัตรูเนี่ยจะติด debuff stack ตะปูตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ใส่รุ่นพี่แพนด้าไป สูงสุดน่าจะ3 stack ใช่ปะต่อ1ครั้งก็จะเป็น 9 เนาะแต่ว่ามันคงอยู่แค่2รอบนะครับพอคงอยู่2รอบมันก็จะเหลือแค่6คือจริงๆมันจะเป็น9นั่นแหละแต่ว่ารอบต่อมาเราต้องใช้
相手してやる。
ultimate ไงในส่วนของ skill ก็จะเหลือ6นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะใช้เป็น skill ที่3นะครับลองดูเปี้ยงเข้าไป ไม่ตายนะติดเบรกไปฮะแต่ว่าเราตุยนะครับไม่เป็นไรให้ดู damage คร่าวๆเนาะเดี๋ยวเอาอาจารย์โกโจลงมาบ้างนะครับถ้าหากเรามองเรื่องประโยชน์นะครับระหว่างโกโจ student กับโนบาระ student นะครับผมบอกได้เลยว่าโกโจกินขาดเยอะฮะโกโจมีอมตะให้แถม ultimate เป็น ultimate แบบหมู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill 1ยังเพิ่มเกรด ultimate ได้เยอะอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ นี่ฮะดูดมาตบแพนด้าไปหนึ่งทีโอ้โหดูดิครึ่งหลอด <laughs> แรงมากๆเลยตบติดคลีนะฮะความสามารถเพิ่มเติมก็คือเราจะได้รับ buff ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 10% ฮะเดี๋ยวตบอีกดูดมาตบฮะดูดมาแล้วก็ตบไปอีกหนึ่งทีติดเบรกฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตบอีกนะไม่ต้องห่วงตบอีกแน่นอนอสืบดูดมาตบเพี้ยโอ้โหตบเป็นลูกเลย <laughs> ultimate มาแล้วนะครับเอาล่ะผมจะ ultimate เลยแล้วกันนะไปลุยโอ้โห ultimate ทีจบเลยอ่ะอันนี้คือรุ่นพี่มากี่ผมไม่ได้ไปตีแกเลยนะตีแค่แพนด้าฮะ และดู ultimate รุนแรงมากครับโอ้โห GG เลยอันนี้อัปเกรดน้อยกว่าโนบาระอีกนะ ทีนี้ในส่วนของคำถามนะครับยอดฮิตระหว่างโกโจกับโนบาระใครดีกว่ากันไม่ต้องถามแล้วแหละคลิปนี้ให้คำตอบคุณผู้ดูแล้วนะครับซึ่งผมต้องขออภัยจริงๆ memory ผมยังไม่สามารถแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้นะครับว่า mem ไหนมันโอเคสำหรับโกโจแต่ผมมองว่าถ้าหากเป็น mem พวกเพิ่ม damage ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับจริงๆ ID นี้ผมอยากแจกนะเอาไว้คลิปนี้ถึง 3,000 คนดูเมื่อไหร่ถึง 50 ไลค์เมื่อไหร่สามารถแคปรูปแล้วก็โพสต์ในกลุ่มที่ผมดูแลได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามผมได้เลยเดี๋ยวผมจะไปทำกิจกรรมแจกให้นะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าหากถึง ID นี้ผมแจกให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผม Necross ขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม